Thai Overseas Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม และผู้ติดตามทั้งหลายนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่จะมาประกาศผลประกาศรายชื่อผู้โชคดีทะดา <laughs> ทำซะตื่นเต้นมากเลยทุกคน เอาจริงๆนะ อายมาก เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้นะคะ ตามหัวข้อเลยขออนุญาตแกงตัวเองแบบหม้อใหญ่ๆ หม้อเติบๆกันไปเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่า ไม่ประสบผลสำเร็จทะดา <laughs> ก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกว่าสาเหตุที่มาดามลองทำวิดีโอที่แบบให้ทายนะคะ ก็คือจริงๆแล้วก็เพื่อที่จะเช็คเรตติ้งเรตติ้งยูช่อง YouTube ของตัวเองนั่นเองค่ะว่า เพราะว่าที่ผ่านมาเนาะในในวิดีโอแต่ละวิดีโออะค่ะ บางครั้งก็มีคนดูเยอะ บางครั้งก็มีคนดูน้อยนะคะ บางวิดีโอคือคือหลักสิบต้นๆน่ะ คือไม่ถึงหลักร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาดามก็ทำวิดีโอมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าคน sub ก็ยังไม่ถึงพันยังไม่ผ่าน ก็เลยเออลองดูซิว่าเราทำวิดีโอเอ่อถ้าแบบเนี้ยมันจะทำให้คนดูเพิ่มมากขึ้นไหม หรือว่าคืออย่างน้อยๆอะค่ะ สิ่งที่มาดามจริงๆแล้วอยากที่จะเช็คก็คือ หนึ่งว่าวิดีโอของมาดามมันน่าเบื่อ คอนเทนต์มันไม่ตื่นเต้น หรือว่าเพราะมาดามทำวิดีโอสนามกอล์ฟที่ต่างประเทศแล้วหลายคนไม่รู้จักก็เลยไม่ได้อยากที่จะสนใจ หรือว่าเป็นเพราะมาดามเล่นกอล์ฟอย่างเดียว คือตัวเองเล่นอะตัวเองสนุก ตัวเองชอบอยากที่จะทำ แต่ว่าคนดูอาจจะเบื่อ ก็ดูมาดามเล่นไม่ได้มีไม่ได้มีการสอนหรือว่าไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่จะเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจริงๆ คือมาดามก็มีเยอะเทคนิคแต่ว่าไม่กล้าสอนไม่กล้าบอก เพราะว่าเราไม่ใช่ professional นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ยอมรับได้ว่าเราไม่ได้ professional เนาะ <laughs> เราก็ลองสอนลองบอกเทคนิคอะไรแบบนี้คือก็ก็คิดว่าทำได้นะ เพราะว่ามาดามเป็นคนที่ฝึกซ้อมเยอะ แล้วก็เรียนรู้เยอะ แม้กระทั่งว่าเวลาไป take golf lesson นะคะมาดามก็ต้องทำจนกว่าพูดคุยกับครูจนกับโค้ชจนกว่าจะเข้าใจจนกว่าจะเข้าใจว่าโค้ชอยากให้เราทำอะไร แล้วทำแล้วผลที่ได้มันจะเป็นยังไง คือเอาให้เข้าใจแบบจริงๆ แล้วเราก็สามารถฝึกได้อย่างถูกต้องอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกก็เลยมีประสบการณ์เยอะที่จริงแล้วอะเนาะ <laughs> แต่ก็ไม่กล้าสอนไม่กล้าบอก เพราะว่าบอกตัวเองอยู่เสมอว่าอย่าที่อาจไปสอนคนอื่นเขา เพราะว่าเราไม่ใช่ professional ประมาณนั้นนะคะ หรืออีกปัญหาหนึ่งคืออาจจะเป็นเพราะว่า คิดเอาเองเนาะอาจจะเป็นเพราะว่ามาดามทำวิดีโออยู่ต่างประเทศ แล้ว YouTube อ่ะก็ไม่ได้ push วิดีโอของเราให้ที่เมืองไทยอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าที่ต่างประเทศก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะ มาดามก็เลยยังไม่ค่อยมี ยังไม่ค่อยประสบ ความสำเร็จในเรื่องของการ subscribe ให้ให้ท่านผู้ชมได้ subscribe หรือว่าได้ติดตามได้ ได้แชร์ได้เขาเรียกอะไรได้มีส่วนร่วมในการที่จะคอมเมนต์อะไรแบบนี้ค่ะ คือทุกครั้งที่มีคอมเมนต์มามาดามจะรู้สึกดีใจมาก แต่ว่ามันบ่อยครั้งที่แบบว่า เกือบทุกครั้งอะมันแทบจะไม่มีคอมเมนต์เลย <laughs> แต่ละวิดีโอมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้อยากให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยลองทำวิดีโอแบบนี้มาดูว่าเออถ้าให้ลองทายแล้วก็มีผลรางวัลหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะคือรางวัลมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะๆนะคะ แต่คือแบบว่าแค่อยากให้ท่านผู้ชมอาจจะได้มีส่วนร่วมกันอยากจะได้ได้ได้เห็นคอมเมนต์บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ก็เลยลองทำดู แต่ปรากฏว่าอย่างที่บอก <laughs> ทาดาทุดูเลย คือแบบว่าหน้าแตกหน้ายับมากทุกคนพังมาก เพราะอะไร เพราะหนึ่ง คนดูแค่ห้าสิบเอ็ด <laughs> หรือคนดูแค่ห้าสิบเอ็ดนะคะวิดีโอนั้นแล้วก็คอมเมนต์มาแค่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็คือไม่มีใครถูกเลย <laughs> มีแค่หนึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะคะ ที่ส่งคอมเมนต์มาก็ถือเป็นกำลังใจให้กับมาดามเนาะอุตส่าห์มีส่วนร่วม เอ่อก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะเอ่อแล้วก็ คำตอบ <laughs> คำตอบก็คือมาดามเล่นสอง over par ค่ะหนึ่ง หนึ่งเบอร์ดี้สามโบกี้ก็ลบกันเหลือสองที่เหลือพาร์ก็เลยเป็นสอง over par แล้วสนามนี้คือสามสิบหกนะคะสำหรับทีมผู้หญิงก็คือสามสิบหก สอง over par total score gross ก็คือสามสิบแปดค่ะ <laughs> นี่แหละคือคำตอบ <laughs> ที่หลายๆคนไม่อยากรู้ไม่ได้ตื่นเต้นไปกับมาดามเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรไม่ยอมแพ้เดี๋ยวค่อยไปนอนตีลังกาสักยี่สิบตลบคิดดูว่าจะทำคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงเพื่อที่จะกระตุ้นให้ให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมหรือว่ากระตุ้นให้มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะบางครั้งมาดามก็บอดเหมือนกันนะ <laughs> ก็เป๊กเหมือนกันนะคะเออเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนาะวิดีโอถัดไปเดี๋ยวมาดามจะลองทำเป็นให้ความรู้ไม่ใช่ให้ความรู้หรอกมาแชร์ความรู้เรื่อง handicap handicap system เนาะเผื่อว่านักกอล์ฟมือใหม่ที่แบบว่าเออเล่นยังไงทำยังไงถึงจะได้ handicap ต้องยังไงแล้วก็ handicap ที่เมืองไทยแล้วไปเล่นต่างประเทศแล้วก็ handicap มันต้องเป็นยังไงเลยเดี๋ยวเรามาแชร์ความรู้กันนะคะวันนี้จะเห็นว่าแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าตอนนี้กำลังจะไปงานเลี้ยง งานงานก็จะไปแล้วก็ YouTube ก็ต้องมาเฉลย <laughs> ก็เลยรีบๆทำตรงนี้แหละค่ะอะถ้ายังไงสำหรับวันนี้ก็ไม่เป็นไร ใครไม่ได้ดูก็ลองกลับไปดูก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องทายแล้ว <laughs> บางวิดีโอนะจะบอกให้ที่จริงอะมันมันเป็นอะไรที่มันมีอะไรขำๆมันมีอะไรสนุกๆแต่ว่าบางคนคือก็เข้าใจว่ามันนานเนาะก็อาจจะดูไม่จบแล้วก็เลยแบบว่าพลาดพลาดความสนุกพลาดความอ่าจริงๆมันก็มีบ้างที่บอกเทคนิคไปแต่ว่าเอ่อถ้าไม่ได้ดูจนจบอะก็จะไม่รู้ว่ามัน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 มีอะไรยังไง <laughs> นะคะก็ไม่เป็นไรไม่ยอมแพ้ก็จะทำต่อไปค่ะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปตีลังกาสักยี่สิบตลบแล้วนอนคิดดูว่าจะเอาคอนเทนต์แบบไหนเพื่อที่จะดึงดูดให้ทุกคนได้กลับมาดูมาดามเยอะๆนะคะก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตไปงานเลี้ยงก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย